ที่ผ่านมาสำหรับงานชะโดนะครับผมก็ใช้สาย พี อี ถักสี่มาค่อนข้างเยอะใช้มาผมว่าโอ้เยอะหลายเป็นหลักสิบยี่ห้ออยู่แล้วก็ใช้ตั้งแต่หลักร้อยต้นๆจนถึงพันต้นๆหรือพันกลางๆเลยนะครับซึ่งทุกสายอ่ะมันก็มีข้อดีและข้อเสียของมันนะเช่นสายราคาถูกแต่ขนาดหน้าตัดของมันก็จะใหญ่กว่าปกตินะครับหรือโหสายเส้นนี้เส้นเล็กเลยอะเส้นเล็กกว่าปกติอีกแต่ราคามันก็แพงกว่าปกติอีกนะครับจนมาวันหนึ่งเนี่ยผมได้ลองใช้สาย พี อี อยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นก็คือ ตัวนี้ เห็นไหม สาย พี อี Shimano Kairiki นะครับถักสี่นะพอมาใช้สายตัวเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าผมเจอสายที่มันใช่แล้วอะสำหรับตัวผมนะผมถือว่ามันดีและคุ้มค่ามากๆนะครับจนถึงขั้นผมสั่งมาขายอะและก็อยากให้น้าๆได้ลองใช้ดูนะครับราคามันถูกมากอะเดี๋ยวเรามาดูสเปคของสายตัวนี้กันดีกว่าครับ สายตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับมันเป็นสาย Shimano Spec Global นะครับจะไม่มีอยู่ในเว็บ Shimano Japan นะครับแต่จะมีอยู่ในเว็บ Shimano dot com นะครับซึ่งในเว็บ Shimano dot com เนี่ยเขาระบุว่าสายตัวเนี้ยใช้วัตถุดิบเป็นเส้นใยอิเซนัสอ่านอิเซนัสป่ะเดี๋ยวผม insert โลโก้นะน่าจะอ่านอิเซนัสอ่ะอิเซนัสเนี่ยมันเป็นเส้นใยที่เอามาทำเป็นสาย พี อี นะครับแต่มันอ่ะไม่ได้ระบุบนกล่องนะครับว่าใช้เส้นใยอิเซนัสตรงไหนนะแต่ผมอ่ะเห็นมันอยู่บนเว็บ Shimano dot com นะครับเขาจะบอกเลยว่าสายตัวเนี้ยใช้เส้นใยอิเซนัสในการผลิตถ้าเกิดเขาบอกว่าใช้เส้นใยอิเซนัสในการผลิตเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตารับประกันสินค้าครับว่าสายตัวเนี้ยว่าสายตัวเนี้ยมีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบอย่างดีของญี่ปุ่นเลยนะครับสาย พี อี รุ่นเนี้ยบนกล่องมันจะระบุเป็นปอนด์นะครับอย่างตัวเนี้ยเป็นสามสิบปอนด์นะครับถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็น พี อี อะไรนะครับก็ให้เอาสิบหารสามสิบหารด้วยสิบก็จะได้เป็น พี อี สาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ พี อี สาม นะครับความยาวของสายรุ่นนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอันนี้เป็นถักสี่สีเขียวนะครับนะในกล่องเป็นสีเขียวนะครับราคา สองร้อยแปดสิบ บาทได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอ้อที่สำคัญคือ Made in Japan นะครับสายสองร้อยแปดสิบ บาทยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร Made in Japan แค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มยังไงแล้วที่สำคัญคือวัสดุในการทำเป็นอิเซนัสอีกสายรุ่นนี้นะครับจริงๆมันมีอ่าเล็กกว่านี้อีกมันมี พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ที่ผมเอามาใช้นะครับผมก็จะเอามาใช้ตั้งแต่สายตัวนี้ก็คือยี่สิบปอนด์นะครับสายยี่สิบปอนด์นะครับก็หน้าตัดขนาด ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับสายตัวเนี้ยก็จะเหมาะกับพวกงานกระพงน้ำเช้างานปลาช่อนวังอะไรเงี้ยครับจะเหมาะมากตัวนี้จะเป็นสามสิบปอนด์หน้าตัดจะขนาด ศูนย์ จุดสองสาม เมตรนะครับตัวนี้ผมก็จะเอาไว้ตีปลาชะโดจิบหรือปลาช่อนเขื่อนนะครับที่หมายมันรกๆหน่อยตัวนี้เป็นสี่สิบปอนด์นะครับขนาดหน้าตัด ศูนย์จุดสองแปด เมตรนะฮะก็ตัวนี้ผมก็จะไว้ตีชะโดจิบหรือไม่ก็เป็นแม่คอกนะครับส่วนอันนี้เป็นพี่ใหญ่ห้าสิบปอนด์นะครับสายหน้าตัด ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า มิลลิเมตรตัวนี้ก็เอาไว้เล่นงานอะไรก็ได้ที่ต้องการโหดๆอ่ะไม่ว่าจะปลาป่าปลาคอกมันตีได้หมดนะครับแต่เส้นก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงถ้านะดูจากขนาดหน้าตัดเส้นที่ผมบอกไปหน้าตัดเส้นพวกนี้มันเป็นหน้าตัดเส้นขนาดมาตรฐานนะครับถ้าเราย้อนกลับไปสักห้าปีหรือสิบปีที่แล้วเนี่ยสายส่วนใหญ่ก็จะใช้หน้าตัดประมาณเนี้ยทั้งนั้นเลยจริงๆสายรุ่นนี้มันมีถักแปดด้วยนะครับแต่ถักแปดผมใช้แล้วยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ผมก็เลยไม่เคลียร์นะครับ เราพูดถึงรายละเอียดกันแล้วเนี่ยเราก็มาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับข้อดีของสายรุ่นนี้อันดับแรกเลยคือมันเป็นสายถักสี่ที่ค่อนข้างคมเหมาะกับการลุยป่ามากๆนะฮะแล้วก็สามารถตัดหญ้าหรือทนแรงขูดขีดได้ค่อนข้างเยอะสายก็จะเป็นขุยยากขึ้นนะครับข้อดีข้อที่สองคือยี่ห้อ Shimano Made in Japan แค่ชื่อและก็ Made in เนี่ยก็ทำให้รู้ว่าสายตัวนี้มันมีคุณภาพแค่ไหนนะครับสายตัวเนี้ยผมสำหรับผมผมถือว่ามันเหนียวมากอ่ะก็มีครั้งหนึ่งอ่ะผมตีชะโดแม่คอกอยู่แล้วนี้ตรงนั้นมันรกมากปลาก็ลากเหยื่อไปติดต่อนะครับก็ดึงกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะใช้ทั้งหมากู้เหยื่อใช้ทั้งมือดึงสายก็ไม่ขึ้นอ่ะสุดท้ายผมต้องใช้สมอเรือพันสายอ่ะขึ้นมามันขึ้นมาทั้งตอทั้งปลาทั้งเหยื่อทั้งสายเลยครับอ่าพอขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็ลองเช็คสายดูสายก็มีขุยขึ้นนิดหน่อยอ่ะคือถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นสายรุ่นอื่นๆที่ผมเคยใช้อ่ะผมว่าป่านนั้นน่าจะขุยต้องมากกว่านี้แหละแต่ตัวนี้ก็มีขุยขึ้นแต่ขึ้นไม่เยอะนะครับข้อดีข้อถัดไปนะครับก็คือขนาดหน้าตัดคือขนาดหน้าตัดของสายตัวเนี้ยมันเป็นขนาดหน้าตัดมาตรฐานละกันผมใช้คำว่ามาตรฐานนะครับแต่เราอย่าเอาหน้าตัดของสายรุ่นใหม่ๆปัจจุบันมาเทียบนะครับเพราะว่าสายในยุคปัจจุบันนะครับเนี่ยมันทำให้หน้าตัดมันเล็กลงนะครับพอหน้าตัดมันเล็กลงเนี่ยแรงเสียดทานมันก็ลดลงตามแต่แรงดึงมันเพิ่มขึ้นนะต้องแยกกันระหว่างแรงดึงกับแรงเสียดทานต่อสิ่งขูดขีดนะครับมันต่างกันนะครับพอมันเล็กลงเนี่ยจาก พี อี สาม เหลือประมาณ พี อี สอง เนี่ยเวลาไปตีป่ามันก็ขาดง่ายขึ้นเราก็ต้องกลับไปใช้ P เราก็ต้องไปซื้อ พี อี สี่ เพื่อให้มันขนาดเท่ากับ พี อี สาม อยู่ดีนะครับแต่ตัวเนี้ย พี อี สาม มันก็คือขนาด พี อี สาม เลยส่วนข้อดีข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่สำคัญมากๆนั่นก็คือราคาครับตัวนี้ Made in Japan แต่ราคาสองร้อยแปดสิบ บาทได้หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเวลาผมอ่ะอย่างผมเวลามาใส่รอกนะครับผมใช้รอกอาบูเวลาไปตกงานชะโดหรืองานช่อนเนี่ยผมก็จะใช้พวกอาบู Power Crank ใช้พวกอาบู Revo เอ แอล ซี ไอ บี หก ไอ บี เจ็ด หรืออาบู Revo อี เอ็กซ์ ดี Elite ไอ บี อะไรพวกเนี้ยครับผมก็จะเอาสายพวกเนี้ยแบ่งครึ่งเลยมันก็จะได้เจ็ดสิบห้าเมตรถ้าเกิดเป็นสาย พี อี สาม เนี่ยมันจะต้องหนุนสายเพิ่มมาอีกประมาณยี่สิบเมตรเพราะนั้นถ้าเป็น พี อี สาม ใส่อันเนี้ยใส่รอบอาบูก็น่าจะได้ประมาณเกือบเกือบร้อยเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็น พี อี สี่ เนี่ยเจ็ดสิบห้าเมตรเนี่ยมันจะพอดีเลยเพราะฉะนั้นสายเนี่ยเราก็จะใส่รอกได้สองตัวพอใส่รอกได้สองตัวไม่พอเรายังพลิกด้าน A ด้าน B อีกมันก็จะทำให้เราใช้ได้นานมากขึ้นนะครับสายม้วนหนึ่งผมใช้ประมาณสี่เดือนตกม้วนละสองร้อยแปดสิบบาทใส่รอกได้สองตัว ก็ก็คิดดูว่ามันคุ้มแค่ไหน เราพูดข้อดีไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูเรื่องข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียอย่างแรกของสายรุ่นนี้คือ สีมันตกยิ่งเป็นสายเส้นเล็กพวกสิบปอนด์ยี่สิบปอนด์เนี่ยสีมันจะตกเยอะกว่าสายเส้นใหญ่นะครับแต่พอเราใช้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสีมันก็ไม่ตกแล้วแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับมันไม่ได้ตกจนสายจากสีเขียวกลายเป็นสีขาวอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะมันอาจจะตกจากสีเขียวเข้มกลายเป็นสีเขียวเข้มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อเสียข้อต่อไปนะครับเนื่องจากเป็นสายถักสีและไม่ได้เคลือบน้ำยามานะครับเวลาเราหมุนเก็บสายเนี่ยสายมันจะไปเสียดสีกับไกด์เสียงค่อนข้างดังแต่อย่างที่ผมบอกว่าพอไปตีงานชะโดผมตี buzzbait หรือไปตีกบปลาช่อนเนี่ยเสียงฉับๆๆเนี่ยเสียงมันดังกว่าสายอีกเพราะฉะนั้นไม่มีผลต่อการตกปลาสำหรับผมอยู่แล้วนะครับข้อเสียข้อที่สามนะครับก็เป็นข้อเสียที่ว่าสายตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ได้เคลือบมาแล้วก็เป็นสายถักสีที่คมมากนะครับพอสายมันคมมากเนี่ยเวลาเราต่อช็อคก็ให้ระวังนิดนึงนะครับอ้อผมต่อช็อคผมใช้เงื่อน เอฟ จี กับเงื่อน จี ที นะครับมันก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่เราต้องใช้มือถักมือดึงให้แน่นนะมันจะชอบบาดตามร่องนิ้วเนี่ยแล้วมันแสบมากก็เวลาต่อช็อคผมก็แนะนำว่าใส่ถุงมือดีกว่านะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยมือไม่แสบด้วยข้อเสียของสายรุ่นนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้ครับแต่ยังว่าล่ะสายราคานี้มาตรฐานแบบนี้ผมว่ามันคุ้มมากแล้วล่ะข้อเสียพูดจริงข้อเสียที่พูดมาเนี่ยมันก็แทบจะมองผ่านได้เลยอ่ะอันนี้ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับแต่ถือว่าเป็นข้อสังเกตละกันผมอ่ะเคยสั่งสายรุ่นเนี้ยมาทางออนไลน์นะครับสั่งมาสองม้วน พี อี สามหรือสี่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วพอสั่งมาผมก็ไปใช้ปกติเลยกลายเป็นว่าผมวัดปลาขาด สองสาม ตัวติดเลยผมก็เลยถอดทิ้งยกม้วนเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนอีกม้วนหนึ่งมาใส่มันก็วัดแล้วขาดอีกผมก็เลยแปลกใจว่าปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะครับก็คิดว่ามันเป็นสายก๊อปหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าใช่อ่ะสายราคาแค่นี้ก๊อปไปมันก็ไม่คุ้มนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากอ่าเก็บไว้นานมันโดนแดดโดนความร้อนเนี่ยสายมันย่อมเสื่อมอยู่แล้วนะครับเป็นทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดไม่ว่าจะสายพันกว่าบาทยันสายหลักร้อยเวลาผมจะเอามาขายนะครับผมก็เลยใช้วิธีสั่งจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดยตรงเลยและไม่สต็อกทีละเยอะๆนะครับมันจะทำให้ผมได้สายที่ใหม่เสมอมาขายนะครับ สรุปนะครับถ้าใครมองหาสายดีๆเหนียวๆคุ้มๆและราคาไม่แพงนะครับผมแนะนำนี่เลยสาย Shimano Kairiki ถักสี่นะครับตัวถักสี่นะไม่เอาตัวถักแปดนะนานๆลองแล้วจะรู้ว่าสายดีราคาถูกมันมีอยู่จริงนะครับข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากข้อมูลที่ผมใช้งานสินค้าตัวนี้จริงน่าจะเป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ปีและจนผมมั่นใจว่ามันดีจริงๆนะครับผมก็เลยสั่งมาขายถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้านานะท่านใดมีคำถามไม่ว่าจะเป็นของสายตัวนี้หรือว่าคำถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาครับสามารถพิมพ์ถามไว้ได้เลยในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะมาตอบทุกคำถามให้นะครับดังนั้นถ้าหากนะนะถูกใจคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็นานะท่านใดสนใจสายรุ่นนี้ สามารถ inbox มาที่เพจหรือเฟซส่วนตัวของผมได้เลยนะครับ ผมมีขายนะครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า มารอลุ้นกันว่าผมจะพาไปตกปลาที่ไหนหรือหยิบจับอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวนะครับ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ